I was born to love you.
มาถึงเรื่องราวดีๆกันบ้างนะคะสำหรับเซียวจ้านใกล้ที่จะถึงวันเกิดแล้ว แล้วก็แฟนๆชาวไทยปีเตอร์แพนไทย ชาวกุ้งไทยแบบน่ารักมากๆบ้านกระต่ายจ้านนะคะ ตรงนี้ก็ทุกปีค่ะจัดหนักจัดเต็ม ในช่วงของปีนี้เนี่ยโอ้โหแบบจัดหนักมากๆ คือแอมเห็นแล้วมันรู้สึกแบบขนลุกจริงๆ คือต้องขอชื่นชมนะคะพี่ๆแอดมินทุกท่าน แล้วก็เหล่าบรรดาคนที่มีส่วนร่วมทำให้เกิดสิ่งดีๆแบบนี้ขึ้น ในช่วงเวลานะคะวาระวันเกิดของเซียวจ้านครบรอบ 31 ปีที่กำลังจะเดินทางมาถึงในอีกไม่กี่วันนี้ ในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ คือมันเป็นความน่ารักค่ะ ที่แฟนๆนั้นได้ทำให้กับเซียวจ้าน คือกิจกรรมเยอะมากจริงๆนะสำหรับการอวยพรวันเกิดกับเซียวจ้าน โดยแฟนคลับชาวไทย ซึ่งก็นำทีมโดยบ้านกระต่ายจ้านนะคะเซียวจ้าน FC Thailand อย่างที่เราเห็นอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ BTS ค่ะสถานีช่องนนทรีอลังการงานสร้างค่ะ location ก็อยู่บริเวณ Empire Tower Office Building หน้าตึก Empire Tower ถนนสาทร ตรงนี้ตัดกับถนนนราธิวาสราชนครินทร์เชื่อมต่อกับ Skywalk ช่องนนทรีแขวงยานนาวาเขตสาทรเป็นอะไรที่แบบอิจฉาคนกรุงเทพมากๆตอนนี้ เพราะว่าได้แบบอินได้อยู่กับบรรยากาศคือสามารถที่จะไปสัมผัสได้ แล้วจะเป็นป้าย LED ต่างๆนะคะรวมถึงการร่วมกิจกรรม ตรงนี้จะมีให้เราได้ดูตั้งแต่วันที่ 1 นะคะจนถึงวันที่ 10 ตุลาคม ส่วนที่เราเห็นอยู่นะคะก็จะเป็น location ที่มีทุกปีสำหรับการอวยพรวันเกิดของเซียวจ้าน ที่ MBK Mega Shopping Center เป็นป้ายโฆษณาบริเวณศูนย์การค้า MBK ค่ะใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าสนามกีฬา และก็สถานีสยาม เห็นแล้วขนลุกมากๆเลยนะคะ นี่คือตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา เป็นการอวยพรวันเกิดนะคะ ความยาว 30 วินาที แล้วก็มี LED นะคะที่สี่แยกปทุมวันด้วย ในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 สถานีสนามกีฬาแห่งชาติ ที่เราชอบมากๆ คือแบบตุ๊กๆค่ะที่เราเห็นอยู่ แล้วก็แบบมินิบัสคืออยู่ด้านข้าง มันเป็นอะไรที่แบบสื่อถึงความเป็นไทยด้วย คืออยากให้เซียวจ้าแบบเห็นมากๆ ตรงนี้นะคะรถตุ๊กๆทั้งหมดเนี่ย10 คันด้วยกัน จุดที่แบบจอดหลักๆ ก็จะเป็นโซนที่สยามนะคะ MBK สามย่านมิตรทาวน์และหัวลำโพง นอกจากนั้นก็ยังมีรถ 2 แถว สาย 1240 นะ 10 คันด้วยกันค่ะ เส้นทางก็จะเป็นบริเวณนะคะสวนลุมพินีประตู 3 ค่ะ โรงแรมสุโขทัย วิทยุการบินและก็ตลาดสะพาน3แล้วก็รถตุ๊กๆอีก 10 คันด้วยกันนะคะที่จอดบริเวณโซนสยาม MBK แล้วก็ย่านมิตรทาวน์หัวลำโพง แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะก็มีกิจกรรมทำการกุศลกันด้วย กับการเลี้ยงอาหารน้องๆที่บ้านนนทภูมิ อย่างที่เราเห็นกันนะคะเป็นกิจกรรมที่แบบดีมากๆ เป็นสถานสงเคราะห์เด็กพิการและก็ทุพพลภาพนะคะที่ปากเกร็ดบ้านนนทภูมิ นี่เป็นกิจกรรมที่แบบดีๆนะคะทางด้านของเซียวจ้าน FC Thailand นะจัดขึ้นทุกปีจริงๆ และปีนี้ก็แบบจัดหนักมากๆ ปีหน้าคาดว่าจะจัดหนักยิ่งกว่านี้อีก แล้วก็มีแฟนคลับบางส่วนก็ไปบริจาคโลหิตกันด้วยนะคะ มีการนัดกันไปบริจาคโลหิต แล้วก็มีการทำการกุศลนะคะในหลายๆ ส่วนด้วยกัน ขอบคุณจริงๆนะคะที่ทำให้เราได้เห็นภาพอะไรที่แบบน่ารักแบบนี้ กับการอวยพรวันเกิดให้กับเซียวจ้านในทุกๆปี เราก็อยากจะให้เซียวจ้านได้เห็นแวมเชื่อแน่ว่าเซียวจ้านได้เห็นแล้วเรียบร้อยค่ะว่าแฟนๆชาวไทยนั้นรักเซียวจ้านมากขนาดไหน เราก็ตื่นเต้นนะคะก็จะถึงวันเกิดของเซียวจ้านแล้วในช่วงของวันที่ 5 ตุลาคมนี้ เราก็รอดูนะคะว่าทางด้านของเซียวจ้านซูโอเนี่ยจะมี vlog อะไรออกมาให้เราได้ดูกันรวมถึงเซียวจ้านด้วย เราก็อยากจะให้เซียวจ้านมีความสุขมากๆ ในทุกๆวันนะคะ ไม่ใช่เฉพาะวันเกิด ขอขอบคุณภาพข่าวแล้วก็กิจกรรมดีๆด้วยนะคะสำหรับเซียวจ้าน FC Thailand ช่วงท้ายนี้ก็ส่งกำลังใจสำหรับพื้นที่ที่น้ำท่วมด้วยนะคะ อย่างในจังหวัดนครราชสีมาบ้านแวมเนี่ยน้ำท่วมหนักมากๆ เราก็ขนของนะคะเพื่อที่จะหนีน้ำเป็นอะไรที่แบบวุ่นวายจริงๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะรวมถึงที่เชียงใหม่พื้นที่ทุกที่ที่น้ำท่วม ขอให้น้ำลดโดยเร็วค่ะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน และคืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ